กระทรวงพลังงานเชิญชวนทุกภาคส่วนร่วมรณรงค์รวมพลังคนไทยลดพีคไฟฟ้าในช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสามโมงค่ะ สืบเนื่องจากความต้องการพลังไฟฟ้าสูงสุดหรือพีคของประเทศไทยในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นเป็นปีละ หกร้อย เมกะวัตต์ ซึ่งช่วงเวลาที่ใช้ไฟฟ้ามากที่สุดจะอยู่ช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสามโมง อย่างพีคครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบสามนาที มีปริมาณการใช้ไฟฟ้าที่ระดับ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่ เมกะวัตต์ อุณหภูมิ สามสิบแปด องศาเซลเซียส ซึ่งสูงกว่าพีคปีที่แล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยสามจุดหก เมกะวัตต์เลยทีเดียวค่ะ ทางกระทรวงพลังงานจึงอยากขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาคอุตสาหกรรม เอกชน ภาครัฐ และประชาชน ร่วมรณรงค์รวมพลังคนไทยลดพีคไฟฟ้า ลดการใช้ไฟฟ้าในช่วงหน้าร้อน และลดความต้องการพลังไฟฟ้าสูงสุดหรือพีคของประเทศ ในช่วงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ เวลาบ่ายสองถึงบ่ายสามโมง ด้วยปฏิบัติการ สี่ ป ค่ะ คือ หนึ่ง ปิดไฟดวงที่ไม่จำเป็น สอง ปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศเพิ่มขึ้น หนึ่ง องศา จาก ยี่สิบห้า องศาเป็น ยี่สิบหก องศา หรือปรับจาก cool mode เป็น fan mode ซึ่งจะทำให้คอมเพรสเซอร์หยุดทำงานชั่วคราวค่ะ สาม ปลดปลั๊กอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เมื่อเลิกใช้งาน และ สี่ เปลี่ยนอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้ามาเป็นอุปกรณ์ฉลากเบอร์ ห้า ประสิทธิภาพสูง หรือเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้า จากช่วงเวลาที่คาดว่าจะมีการใช้ไฟฟ้าสูงสุดมาเป็นช่วงเวลาอื่นค่ะ ติดตามเฝ้าระวังพีคไฟฟ้าได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท โซไทยแลนด์ ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท แอปเปิล ดอท จีโอ ดอท ทีเอช และ Facebook Apple Thailand ของสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงานค่ะ และตอนนี้นะคะเรามีอีกหนึ่งเสียงที่จะช่วยรณรงค์ในโครงการรวมพลังคนไทยลดพีคไฟฟ้าด้วยเหมือนกัน จากอเล็กธีรเดชเมธาวรายุทธไปดูกันเลยค่ะ
แค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะฮะใครที่ทำได้มากกว่าหนึ่งชั่วโมงมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆ
เนาะ
แค่ปิดปรับปลดเปลี่ยนปิด ปิดไฟดวงที่ไม่ใช้เปิดม่านแทนประเทศไทยแดดร้อนอยู่แล้วมีแสงให้ใช้อยู่แล้วปรับ
ค่ะ
ปรับ แอร์
ใช่ค่ะเพิ่มขึ้นหนึ่งองศา
อ่าเพิ่มขึ้นหนึ่งองศาอย่างที่บอกแล้วก็เปลี่ยนเป็น fan mode ปลดก็คือปลดปลั๊กบางคนจะชอบเสียบทิ้งไว้
ค่ะ อืม
ไม่หารู้ไหมว่ามันยังยังมีกระแสไฟอยู่
อืม
ถอดออกมาเปลี่ยนเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนมาใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันประหยัดไฟ
ค่ะ
แล้วก็ แอล อี ดี หลอด แอล อี ดี มันประหยัดมากจริงครับผมสี่ข้อง่ายๆเองบ่ายสองถึงบ่ายสาม
อืม
ทำนานมากกว่านั้นทำนานกว่านั้นก็ได้จะดีมาก
ค่ะ